สวัสดีครับช่างแจม
ครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นตารางเมตรเท่าไหร่นะฮะช่างแจม
10,000 บาทครับ
10,000 บาทสร้างบ้านแบบมาตรฐานมืออาชีพ
ใช่ครับ
พร้อมเข้าอยู่ได้เลย
10,000 บาทพร้อมเข้าอยู่ได้เลยครับต่อตารางเมตร
ได้อะไรบ้างครับช่าง
ก็จริงๆแล้วก็คือ หิ้วกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยครับหนึ่งมา
โอ้นี่มีแถมด้วยนะมีแถมด้วย
ลูกค้าถ้าเอาลูกค้าโอเค คุยกันง่ายก็ได้ครับ
ครับอย่างหลังเนี้ยมูลค่าเท่าไหร่ครับช่างแจ่ม
หลังนี้115ตารางเมตรก็อยู่ 1,250,000ครับ
อ๋ออยู่ในงบนะฮะ
อยู่ในงบครับ
ประมาณกี่เดือนครับ
3 เดือนครับ
ครับผมนี่คือขั้นตอนในการทำ
เราเริ่มใช่ครับ
ฐานราก ใช้เป็นรถขุดคูโบต้าเข้ามา
ใช่ครับ
อ่ะขอบคุณครับช่างแจ่ม
ครับผม
งานก่อสร้างผู้ชมนู่นแหละครับ โฟร์แมนเจ้าของพื้นที่ฮะช่างแจ่ม ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ช่องKANNIKA TRUCKS by ทินทวนิช พามาดูอีกหนึ่งหน้างานครับกับรถขุดเล็กคูโบต้า KX033 คันนี้ขุดฐานรากผู้ชม เพื่อที่เทปูนฮะ ในขั้นตอนนี้เขาเรียกว่าเท footing ครับ ใช้เป็นรถขุดของคูโบต้านะฮะ เนี่ยมันเหมาะสำหรับงานนี้จริงๆใครที่มีรถขุดเล็กนะเขาบอกว่าไม่ว่างเว้นงานสักวันเลย ถามคนขับครับเขาบอกว่ายังไม่ได้จอดเลยพี่ตั้งแต่ปีใหม่มาถึงตอนนี้ ก็น่าคิดนะครับตลาดรถขุด รถใหญ่กับรถเล็ก ถ้างานเพศนี้เอารถใหญ่เข้ามาขุดได้ไหม มันก็ได้แต่ว่าความคล่องตัวมันไม่มี แล้วก็ค่าจ้าง คนจ้างเนี่ยก็มองว่าคันนี้เนี่ยจ้างเพียงแค่ประมาณ 4-5,000 บาท แต่ว่าทำงานได้ค่อนข้างที่หลากหลายฮะ ถ้าเป็นรถใหญ่ครับ วันหนึ่งมีเป็นหมื่นนะ 12,000 ขั้นต่ำก็ 8,000 เนี่ยฮะ เห็นได้ว่าการเดินเข้าซอกผู้ชมเนี่ยเขาจะคล่องตัวตรงนี้แหละ จุดได้เปรียบนะฮะ ถึงแม้บุ้งกีเล็ก แต่จริงๆจุดประสงค์เขาเนี่ยออกแบบมาสำหรับแบบนี้ งานเล็กๆงานคล่องตัวงานเข้าในหลืบในซอกในมุมอับครับ รวมทั้งการสวิงตัวในพื้นที่มันแคบๆนะฮะ นี่เพียงแค่งานเริ่มต้นนะถ้าเกิดว่างานวางท่อเนี่ยเขาบอกว่าหนักกว่านี้อีก ในพิกัดรถขุดขนาด3 ตันนะครับ เอาเข้าจริงๆแล้วรถคันนี้หนักอยู่ที่ประมาณ3 ตัน 3บุงกีนะฮะ 0.11 คิว แม่แต่ว่าพี่แกนี่ตักเน้นๆล้นๆเลย ตัก9 ครั้งครับ ได้ที่เราประมาณ1 ลูกบาศก์เมตร โอ้ย ขุดแนวดิ่งเอาดิ่งคุณผู้ชมหลุมนี้สวยเลยอ่ะ ดูหลุมนี้ก่อน ก็ประมาณ2เมตรคูณเมตร50รถเล็กนี่หากินในเมืองนะฮะ งานมีทุกวันรับประกันเลย ฮึบ เน้นเน้นเนื้อ ฮึบโอ้ แฮ่ไอเราก็กลัวตกครับ มีหลุมนะหลุมที่เขาเจาะไปก่อนอันนี้ฝั่งนี้ครับเนี่ย ถ้าเป็นคนขุดนะครับหลุมหนึ่งนี่ น่าจะใช้เวลาประมาณครึ่งวันแหละ ค่าแรงก็อยู่ที่วันละ400 ถึง 500 บาท เครื่องยนต์คูโบต้า3สูบนะครับ 27.5 แรงม้าเพียงพอแน่นอนครับกับงานประเภทนี้ ให้ลายไปปิ้งมาพร้อม บ้านเราเรียกว่าเป็นแบบบูมหักคอได้ครับ ถ้ารถใหญ่เนี่ยทำแบบนี้ไม่ได้แน่นอน หนึ่งหลุมคุณผู้ชม ใช้เวลาไม่เกิน10 นาที นี่อรรถประโยชน์เขาครับ ใบมีดให้มาครับได้ใช้งานจริงนะ ในการดีไซน์ครับจริงๆใบมีดเนี่ย เอามาเพื่อที่จะประคองตัวรถครับไม่ให้มันกระดก แต่ว่าอีก ประการหนึ่งเลย ดันดินได้ฮะ เคลียร์ริ่งเบาๆ อ่ะเริ่มแล้วครับอีกหลุมหนึ่ง นี่ครับถ้าตัวรถมันโคลงเคลงครับ สามารถที่เคลียร์หน้าดินได้เลยเป็นไงล่ะครับอรรถประโยชน์ของการมีใบมีดในตัว อ่ะ เรียบร้อยครับคลิปนี้เจอกันนะฮะในคลิปหน้าลาแล้วครับผมสวัสดีครับ